กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีสุขุสุคนสุหมอกสุบอนกับสบายดียามสวยเด้อจ้า ในยินดีหักสมสองของแม่ต้าพี่น้องเอ้ย เข้าป่าหาเห็ดปวกพี่น้อง สักสิเห็นเห็ดหยัง นักมอนหู ไปคนเดียวเลยมันนี่ วันในวันพระพระตาก็ไปร่วม น้องเน็ตก็เอาโศกหน่อย น้องคิดไปโรงเรียน แบ่งกัน แต่ก็เลยลุยคนเดียวเลยพี่น้อง สิมันเลยสิบ่มันเลยพี่น้องจ้ะ หารุ่นหาชมเด้อ ถ้าได้เข้ามาดูมาชมก็กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อจ้า หารุ่นเบิ่งสิได้หรือบ่ได้แหละ ของแท้ของจริงพี่น้อง ป๊าด เต็มโพนอะหยะเลยเจ้า โอ้โถ เมื่อวานเนี่ยแม่ต้าก็มาทางนี้ครับเห็นพี่น้อง มันสิจูมนะ มันผัดมีสลามในแม่ต้าบ่เคยเก็บป๊อดตุ สามสี่ซอดอยู่บาท เจอของแท้แล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งข้างนี้ก่อน มีบ่ ป๊อดโถ เบิ่ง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 ให้มันแน่ใจ มันดอกเห็ดปวกแล้วมันดอกหยังอันนี้ ดอกเห็ดปวกพี่น้อง โอ้โห แต่สิเจอไว้บาด มาบ่ฮอดเมื่อวาน มันแล้วพี่น้องมันแล้ว มันมันมัน สิลือสลามออก ลือสลามออกจากสิได้เนี่ยพี่น้องเอ้ย เต็มโพ้นอยู่เลย ของแท้ของจริงเลยพี่น้องมึงแน่ผู้ แม่ต้าบ่ได้เว้าเอาเด้อนี่ผู้ ดอกกระดอกบักใหญ่ เจ้าอีพ่อเจ้าอีแม่ โหดโพ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เฮ้ โอ้ เต็มโพนอะหยะ เมื่อวานเนี่ยจุ้มนะพี่น้องเมื่อวาน มันสั่น แม่ต้าบ่ได้ขึ้นมาฮอดเมื่อวานเนี่ยพี่น้องเอ้ย มามันเนี่ยจนบ้านจากเพือกยังได้เห็น อืม มันสั่นเรือกระตา มันคือมาหอดเมื่อวาน เรือกระตาไปเลย อืมมันนี่กับมันคือเก่าพี่น้องจ้ะ เต็มกระตาไปจักนี่เดี๋ยวเก็บก่อนเด้อพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเก็บนำกันเด้อ เก็บเห็ดเก็บเห็ด วานนี่จุ่มเมื่อวาน ตาพัด มาบ่หอดพี่น้องเอ้ย ทั่วแหละ มันขาดได้แต่ซ้ำนั้น ขาได้แต่สำนั้นก็ได้แต่สำนั้น มันนี่ขาดสิได้เฮ็ดบ้าน ได้เฮ็ดบ้าน คนหมานหมานคือเก่าพี่น้องเอ้ย มันนี่แม่ต้าบริคุดเด้อพี่น้องวันพระ แม่ต้าสิได้ฮักเอา ดอกจุ่มดอกบานก็แม่นได้ฮักมานี่ แม่ต้าบริคุด ขออนุญาตฮักอย่างเดียวพี่น้อง คนหมานคนหมานพี่น้องเอ้ย อะไรกับหมานคือเก่า บานแล้วจ้าบานแล้วจ้า โอ้หมูเดียวสงสัยสิเต็มกระตาไปเลยพี่น้อง มันดอกใหญ่บ่แม่นหยังดอก สงสัยสิได้ใส่ถุงยางนำได้นี่ ตาสิจื้อไว้พี่น้องปีหน้าออกคือเก่าได้เนี่ย เพราะว่าเฮาบ่ได้ขุดแต่กลหากมัน หักเอาโอ้ขา สภาพขาบ่อยากเว้าเลย อืม คนมันมันนี่แหละ ทางใดกระเพาะคือเก่ามันคือเก่าพี่น้อง เป็นสันเป็นสัน ต้องใส่สิได้ทุใส่ถุงยางอยู่พี่น้องกาว่ะ มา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  เก็บน้ำกัน ฝนตกใส่ ปกติเฮ็ดมันยังอันนั้นอยู่แต่ว่าฝนตกใส่แล้วมันอยาก แบบอ่าอ่อนๆเลย ตามาบ่ฮอดเมื่อวานพี่น้อง คันมันสั่นนะโอ้ย ไปไปเมื่อวานเนี่ยไปกำลังคิดกับอัน แม่ซะบ่ได้ผัดบ่ได้ขึ้นมาทั้งพี่ ทั้งลุ่มซะสั่นน้องคิดสั่นใส่บึนบึนบ่ได้น้องคิดนะ นางมักหาเฮ็ดขนาดเลย มันให้นางไปโรงเรียน น้องพันได้สิง ปีสุดท้ายเลยปีที่สี่เลย เสียงสะเนี่ยพี่น้องบ่คืออัน อันสุมอัน ของมหนึ่งมสองเพิ่น เยอะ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  ตัวแมงเงา ยังมาไก่ได้มันในวันพระได้ค่ะบ่ได้ขาสัตว์ยังได้ ตัวไผอยู่มันเด้อ ตัวไผตัวมัน พายมันอยู่พายมันเด้อ ป๊าดพี่น้อง ดอกใหญ่ เต็มกระตาเร็ว หาสิได้ใส่ถุง ใส่ถุงยางแล้วขนาด ไม่อยากเสือ ยางมากกับเพาะเลยเป็นแป้นเลย สภาพขาบังดูขาเห็ด ปิ้งตามป่นพี่น้องปิ้งตามป่น แซ่บๆ พี่อ่าฮะ โอเค ว้าตัว เป็นสันเป็นสันอยู่พี่น้อง เมื่อวานนี้เข้าเจ้าถามเซลเซลว่าไปเอาเห็ดอยู่ไสมาเข้าเจ้า ถามแม่ตาแม่ตาก็เลยว่าเอาอยู่โคกนี่แหละมาเมื่อวานน่ะบ่ได้มีคนหาเนาะ แล้วมันนี่นะบ่ได้ขามันพี่น้องเอาบ่ได้ขุดนี่เอาก็สิหักเอาประมาณนี้เด้อ นี่ ขาเบิ้งขาเบิ้งพี่น้อง เก็บเรียบร้อยเลยพี่น้อง ป๊าดบ่ขิดบ่ขัน เมื่อวานเนี่ยเขาแมนสั้นนะจุ่มเลย จุ่มสามตัวนี้ได้วัน จุ่มสามตัวนี้ แต่มันนี่เป็นหุบหูแล้ว โอ้ยสำนี่ก็กินปันไดวะเฮ็ด มีผู้อยากซื้อก็ขายเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ดอกใหญ่ๆเนี่ยนะขาวๆอวบๆหวานๆเลย พอดีแซ่บสำนี่ พอดีจีปนแซ่บเด้อพี่น้อง ดอกพอดีแซ่บเลย จองเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อขายกับขายแบ่งขายน้ำ เพราะว่าสวดกระตาแล้ว บ่คิดบ่ฟันเลยว่าสิได้ปานนี้หมู่เดียวได้เนี่ยนะ อืม เด้เด้บอลแม่ตาเก็บ เด้โพนเดียว มาเพราะว่าเขาเจือกเผือกเด้อ นี่สลามอันนี้ปกนะนี่ ดึงสลามออกเขาเจือกเผือกเลยปุ้ย แม่นถ้ามาเมื่อวานนี่ก็บ่เห็นดอกเขาบ่จักมองมันออก หารัวไปซื่อๆ อันนี้ก็มาหารัวไปซื่อๆดอกย่างใกล้ประเทศ ไปปะเลาะน้ำกันอีกพี่น้องบ่คิดว่า สิมานปานนี้พี่น้องเอ้ย แม่ตาบ่คิดเลย บ่ได้คิดบ่ได้ฟันเลยนี่นี่เก็บหมองสวนมันก็จะนี่เป็นแป้นอีกนี่นะ เก็บของสวนมันคือเก่า เมื่อวานเดี๋ยวเก็บในเดินตัวใต้นะเด้ เด้เดินตัวนั้นแม่ตามาหอดทหารเมื่อวานแม่ตาบ่ได้มาพี่ เลยบ่ได้โอ้ยขันสันก็ได้จุ่มแล้วเมื่อวาน มันนี้มาพอดีบานทุกผู พอดีกินพี่น้องไอ้พอดีกินแซ่บ ไปเราไปน้ำกันอีกพี่น้อง มันบ่มันกะจักเศษน่าได้แหละ คันเห็นเอกเห็นอีกก็สิขอดเสือใส่ละบาดนี่ อันนี้พอดีกินเลย อันเห็นบาดนี้แม่ตาสิได้ขอดเสือใส่เด้อพี่น้อง เพราะว่าเต็มกระตาเลย <laughs> หักสะกัวอยู่ถุงยาง นี่นี่นี่ สิได้เก็บใส่ถุงยางเลยนี่เพราะว่ามันสวดเด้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  มันสิอันอันกายปากกระตาขึ้นไปแล้ว อย่ามันเหียเอาก็เลยสิเก็บใส่ถุงยางน้ำ ไปพออีกหมู่หนึ่งก็ ใส่ถุงยางกับขอดเสือได้บาดนี้พี่น้อง ไปคนมันๆพี่น้อง หาเห็ดน้ำกันเด้อพี่น้องสุขุสุขคนอย่าลืมมากินน้ำกันเด้อแซ่บๆเด้อตอนเที่ยงตอนเที่ยง สิเห็ดเมนูยังกินดีเนาะตำป่นบ่ ถ้าอยากก็ตามมาเด้อพี่น้องเห็ดปวกดอกใหญ่เด้อ อบอวบหวานๆแซ่บๆแม่ตาบ่ได้คุดได้นี่ฮักอย่างเดียว ไปเลาะไปน้ำกันพี่น้องไปเลาะไปอีกเด้อมันหรือบ่มันให้มันหูกันอีกพี่น้องเอ้ยแต่นี่กะ พอแกล้งแล้วแหละเฮากะเฮากะสิเลาะกลับขึ้นเมื่อนี่หาพ่ออีกจักหมู่หนึ่งกะ ใส่กอดเสือละบาดนี่ไปเด้อไปเด้อไปนำกันเด้อ ได้แต่ซ้ำนี่พี่น้องจ้าได้แต่ซ้ำนี่นะจ้าแม่ตามันได้เก็บใส่ถุงยางสำหอนลง นี่ หอนลงพอดีเต็มเลย นะ งามๆเลยพี่น้อง พอดีอันหุบผู นะ หุบผูกับจูม ปนกัน ดอกก็ดอกบางใหญ่บางใหญ่ บ้านกับพอดีบ้านเข่งนะพี่น้องเลย ได้แต่ซ้ำนี่ซ้ำนี่จ้าแม่ตาก็จะได้กลับแล้วพี่น้องเมื่อแล้ว เนี่ยฝากรถไว้นะเฮือนก็เจ้านะในเทียงนาก็เจ้า ไปพอพอดีเลยไปพี่น้องเมื่อนำกัน พอได้อาหารเที่ยงแล้วไปเมื่อเมื่อเมื่อสุขุสุขคนเมื่อนำกันเด้อ แหละเมื่อตามทงนั่นแหละพี่น้อย มันคือเก่า เมื่อวานกับมันมันอีกกับมัน บ่ว่าสิมาเศร้าหรือสิมาสวยขึ้นอยู่กับ อ่า ของทานไผมันพี่น้องเอ้ย ฮานามาแต่ใส่บาทเนาะสวยแน่ เลยมาเลาะเบิ่ง ว่าสิไปน้ำอันแม่ซาบุไรกับแม่อ้อน ปกตินะแต่ว่าไปบ่ทัน มาบ่ทันจุเพิ่นจุเพิ่นไปก่อน เอาเลยบ่ฮู้ว่าสุเพิ่นน่ะสิไปหาเฮ็ด สุเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปหาเฮ็ดเลยบ่ได้ชวน เพิ่นพากันไปก่อนหากจักสุเพิ่นสิมานหรือบ่มานพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งจัง สิถามสัมภาษณ์เบิ่ง ได้หรือบ่ได้ เพราะว่าเฮาน่ะมาคนเดียวกับมันคือเก่า ขึ้นอยู่กับ ดวงชะตาพี่น้อง ขึ้นอยู่กับความของทานไผมันนั่นแหละ สาวหรือสวยขนาดหมูย่างใกล้เฮาไปก็ยังพอก็ยังมี ของทานเฮาพี่น้องเอ้ย ฝากเมื่อนำกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นตาลาเลยเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคน